กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะจ๊ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมสุดที่ love สุดที่รักด้วยนะจ๊ะพบกับไอ้กบนักปั่นอีกแล้วนะจ๊ะคุณแม่กับช่อง ไอ้กบนักปั่นนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเจอกับฉันอีกแล้วนะจ๊ะแม่ คลิปนี้นะจ๊ะฉันจะมาเล่นเกมวิถีแห่งกิเลนให้ทุกคนได้ดูได้ทุกคนได้ชมกันนะจ๊ะมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่กับเกมวิถีแห่งกิเลนนะจ๊ะแม่นานๆเล่นทีจ้ะ มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะวันนี้มีเบ็ดอยู่ที่325 บาทมาลุ้นกันสิว่าแตกเท่าไหร่นะจ๊ะกับทุนแบบนี้นะจ๊ะมา bet สัก10 บาท auto สัก30 auto มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะคุณพี่จ๋ามา ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ไอ้กบนักปั่นด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้กบด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ช่วงนี้ก็คือไอ้กบไม่สบายบ่อยมากไม่รู้เป็นอะไรไม่สบายแบบเยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะจ๊ะท่านผู้ชมงงเหมือนกัน ถ้าแบบวันไหนที่ไม่มาเหมือนเมื่อวานไม่มาก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะวันนี้ก็ยังไม่ 100% แต่ก็กลับมาแล้วนะคะท่านผู้ชม กลับมาแล้วค่ะยังไม่ 100% แต่ก็กลับมาแล้วนะคะ มาจ้ะ วันนี้มาเลยจ้ะฉันจะมาแบบ energy แบบฉ่ำๆนะจ๊ะแต่เมื่อกี้ฟรีเกมฉันหายไปเลยจ้ะมาลุ้นกันอีกมา รอบที่3แล้วแต่มา ไม่มาเลยจ้ะคุณแม่จ้างงสุดๆ งงสุดๆไปเลยจ้ะคุณวิจ้าโอ้ย มาก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ไอ้กบด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์ให้ไอ้กบหายไวๆด้วยนะจ๊ะกับโรคแบบบางครั้งก็ไม่สบายบางครั้งก็เจ็บท้องมันโอ้ อุปสรรคไปหมดเลยนะคะคุณพี่จ๋า จริงๆอุปสรรคโคตรเยอะไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋าแต่ไม่เป็นไร เราก็จะสู้นะจ๊ะคุณพี่จ๋า พรุ่งนี้ก็จะไปหาหมออีกนะจ๊ะคุณพี่จ๋าไม่มีอะไรดีเลยจ้ะคุณพี่จ๋า พรุ่งนี้มีอีเวนต์เยอะมากต้องไปหาหมอต้องไปทำธุระต้องไปแบบ ทำงานแล้วก็ต้องมาลงคลิปให้ทุกคนดูอีกนะคะท่านผู้ชมโอ้โห พรุ่งนี้งานเยอะแบบสนั่นหวั่นไหวเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า พูดเลย พูดแล้วคิดแล้วโอ้ เราจะไปยังไงดีวะอะไรประมาณนี้นะคะคุณแม่จ๋า แต่เราก็จะสู้นะจ๊ะคุณแม่จ๋าจะสู้มากๆเลยจ้ะคุณแม่จ๋า ตอนนี้เงินรางวัลเมกาอยู่ที่443 บาทนะจ๊ะคุณแม่จ๋าสุดปังไปเลยจ้ะแม่มาอีก15รอบสุดท้าย15รอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะโอ้โหแตกฉ่ำอยู่นะแตกแบบเรื่อยๆอยู่นะคุณแม่จ๋า ก็ยังดีนะยังแตกเรื่อยๆอยู่นะจ๊ะคุณแม่จ๋า แตกแบบฉ่ำๆแบบเรื่อยๆเลยจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะโอ้โหฟรีเกมสักทีจ้ะ ให้ลุ้น10กว่ารอบโอ้โหหาตัวไปเลยจ้ะแม่ หาทองคำมาเลยจ้ะคุณแม่จ้ะมันเลิศจริงๆมาลอง6สิ6หรือเปล่าไม่มาจ้ะก็ยังดีได้หาทองคำจ้ะก็ยังดีจ้ะแม่มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะ หมุนฟรีเท่าไหร่นะจ๊ะโอ้โหหมุนฟรี10รอบจ้ะมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่ในรอบนี้นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะ มาจากคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะโอ้โห55 บาทโอ้โหมา277 บาทจ้ะแม่จ๋ามาลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ลุ้นกันฉ่ำๆเลยจ้ะเงินรางวัลก้อนโตดิฉันแตกแล้วนะจ๊ะคุณพี่จ๋ามา ลุ้นกันเลยนะจ๊ะว่าจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ โอ้โหได้426 บาทจุด50 สตางค์มันสุดปังจริงๆเลยจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋า มาจากคุณพี่จ๋ามาจากคุณพี่จ๋ามา โอ้โหแตกแบบซ้ำแบบสับกับคูณ15จากเงินรางวัลก้อนโตแตกอีกแล้วจ้ะมันสุดมันปังจริงๆจะได้239 บาทจุด50 สตางค์ก็คือสุดๆไปเลยจากคุณแม่จ๋า สุดๆไปเลยจากคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่ มาจากคุณแม่จ๋าขอแบบแตกแบบช้ำๆได้หรือเปล่าแตกแบบช้ำๆได้หรือเปล่าคุณแม่กับคูณ19มาเงินรางวัลก้อนโตแตกอีกแล้วจากคุณแม่จ๋ามันสุดมันปังอย่างนี้นี่เองเนาะได้226 บาทสุดปังจริงๆจากกับเงินรางวัลก้อนโตของดิฉันนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา5รอบสุดท้ายกับคูณ19มันปังจริงๆจ้ะมาบวกอีก1รอบบวกอีก1รอบแต่ขอแตกก่อนนะจ๊ะคุณแม่จ๋า แตกแบบปังจริงๆจ้ะคุณแม่จ๋า โอ้โห828 บาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลก้อนโตดิฉันจะแตกอีกเท่าไหร่แล้วจ้ะโอ้โหวันนี้แตกแบบสนั่นหวั่นไหวจริงๆจ้ะคุณแม่จ๋าแตกแบบเลิศจริงๆจ้ะคุณแม่จ๋าสุดปังไปเลยจ้า โอ้โหได้เงินรางวัล super mega อยู่ที่931 บาทสุดปังกับเงินรางวัลก้อนนี้มากเลยนะจ๊ะแต่ตอนนี้ฉันได้บวกอีกเพิ่มอีก1รอบนะจ๊ะโอ้โห แตกแบบฉ่ำจริงๆจ้ะแม่ฟรีเกมครั้งนี้แตกแบบฉ่ำจริงๆจากเงินรางวัลก้อนโต แตกแบบมหาศาลจริงๆแต่แม่จ๋าสุดปังไปเลยจ้า เงินรางวัลก้อนโตดิฉันแตกอีกแล้วนะจ๊ะสุดปังไปเลย มันสุดมันปังจริงๆจ้ะคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกอีกเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า โอ้โหได้800 บาทเป๊ะๆกับเงินรางวัล super mega นะจ๊ะมาอีก3รอบกับคูณ27คูณ27มา แตกแบบจำๆหรือเปล่ามา ขอแตกแบบเลิศๆได้หรือเปล่า แตกแบบเลิศๆจำๆได้หรือเปล่ามา ได้116 บาทก็ยังช่ำอยู่เด้อ มาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลรวม ไอ้กบจะได้เท่าไหร่มาลุ้นกันเลยนะคะได้ 2,820 บาทจ้ะ กับเงินรางวัลรวมดิฉันก็คือสุดปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ้ะสุดปังไปเลยจ้ะ มาจากคุณแม่จ๋าคลิปนี้นะจ๊ะสร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะเด็กคนไหนที่ต่ำกว่า18 ปีไอ้กบไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะแม่ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงได้นะจ๊ะแต่ไอ้กบไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋า แต่ถ้าคนไหนสนใจอยากเล่นเกมเหมือนไอ้กบนะจ๊ะก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ถ้าใครทุนน้อยก็เล่นได้นะจ๊ะทุนเยอะก็เล่นได้นะจ๊ะแม่ เว็บนี้มีเกมเยอะ มากๆนะจ๊ะแม่ไม่ใช่มีแค่เกมที่แบบไอ้กบมาเล่นนะจ๊ะแต่ไอ้กบเล่นเกมที่เขามีกระแส นะจ๊ะหรือเปล่าเขามีกระแสก็เลยมาเล่นเกมนี้บางคนแบบถ้าไอ้กบเล่นเกมที่ไม่มีกระแสแต่คนจะไม่ดูอะไรประมาณนี้จ้ะคุณแม่จ๋าเข้าใจไอ้กบด้วยนะแต่ตอนนี้ฟรีเกมจะแตกอีกหรือเปล่ามาจริงๆจ้ะคุณแม่สุดปังไปเลยจ้าเลิศสุดๆไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะ มา โอ้โห9รอบมา หมุนฟรี9รอบมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะ ขอแตกแบบปังๆได้หรือเปล่าแตกปังๆได้หรือเปล่าจากคุณแม่จ๋า ขอแตกแบบปังๆซ้ำๆได้หรือเปล่านะจ๊ะ แตกแบบปังๆสุดๆให้ดิฉันได้ หายแบบโล่งอกโล่งใจได้หรือเปล่าจ๊ะคุณแม่จ๋า ให้ฉันได้โล่งอกโล่งใจได้หรือเปล่าจ๊ะคุณแม่จ๋า มาจ้ะ อีก4รอบสุดท้าย4รอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณพี่จ้า มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ มาคูณ17ขนาดนี้ต้องแตกแบบช้ำๆแล้วแหละมาคูณ19แล้วจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ โอ้โหได้684บาทก็คือช้ำสุดๆ มาลุ้นกันเลยจ้ะ มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ้ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ โอ้โหสุดปังไปเลยจ้ะเงินรางวัลก้อนโตดิฉันแตกอีกแล้วนะจ๊ะมันสุดมันปังมันดีจริงๆไปเลยจ้ะมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะ มันปังมันสุดจริงๆไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋ามา ลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะ โอ้โหได้818บาทก็คือปังสุดๆกับเงินรางวัล super mega ของดิฉันนะจ๊ะมาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อจ้ะอีกรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะได้เงินรางวัลรวมเท่าไหร่นะจ๊ะ มา ลุ้นกันเลยจ้า ได้ 1,322 บาทก็คือสุดปังไปเลยจากคุณแม่จากกับเงินรางวัลรวมของไอ้กบนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่ออีก6รอบ6รอบ6รอบนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา ลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า โอ้โหมา เงียบๆแบบนี้น่าจะไม่ได้ โอ้โหมา โอ้โหสุดปังไปเลยจ้ะแม่ทุน300กว่าบาทแตกไปแล้ว 5,211 บาทจุด50 สตางค์ก็คือสุดๆปังๆไปเลยนะจ๊ะแม่คลิปนี้ไอ้กบว่าไอ้กบลาไปก่อนดีกว่านะจ๊ะคุณแม่จ๋าก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ไอ้กบด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบนักปั่นด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้าจากคลิปนี้ไอ้กบขอลาไปก่อนนะจ๊ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย